กุมารสามสหายสีดำ ชื่อภูลฤทธิ์สีทอง ชื่อภูลลาภสีทองแดง ชื่อภูลทรัพย์ เป็นกุมารวิญญาณจุติ อุบัติขึ้นด้วยอำนาจของพระเวทและพระธรรม คือการเจริญจิตภาวนา พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ เกิดนิมิตเป็นดวงทิพย์วิญญาณ ประกอบกับสมาธิธรรมมันบริสุทธิ์ สามารถคุ้มครองเฝ้าบ้านเรือนตลอดทั้งดลบันดาลโชคลาภและช่วยค้าขาย
สามารถเช่าบูชากุมารสามสหายได้ในราคา 299 ดอลลาร์
บริการจัดส่งฟรี 48 รัฐทั่วสหรัฐอเมริกา เพียงท่านโทรมาที่เบอร์ 1800-709-3079 ท่านสามารถสั่งจ่ายได้ทาง Visa Mastercard หรือ Money Order สั่งจ่ายไทยลาวโฮมช้อปปิ้งคอร์ปอเรชั่นแล้วส่งมาที่ 1940 Gardena Avenue Glendale California 91204